ยี่สิบสอง เมษายนนี้ เป็นวันที่โลกต้องจดจำ เป็นวันที่โลกสว่างไสวด้วยแสงธรรม วันคุ้มครองโลก กล่าวกับผมกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกรูป คณะสงฆ์และน้องสามเณร ได้เป็นเนื้อนาบุญ ได้เจริญพระพุทธมนต์ ในวันคุ้มครองโลก ศูนย์กลางพิธีอยู่ณวัดพระธรรมกาย ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที กราบพระเดชคุณหลวงพ่อ คณะสงฆ์น้องสามเณร ได้เป็นต้นบุญต้นแบบเป็นเนื้อนาบุญ เป็นบุคคลประวัติศาสตร์ ที่จะจารึก บน Guinness World Record หกจุดห้า ล้านซูมทั่วโลก เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับสาธุชนผู้มีบุญ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของคณะสงฆ์น้องสามเณรมาณโอกาสนี้ กราบขอบพระคุณครับ
Earth Day รวมใจ หยุดใจ คุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอเชิญชวนทุกคนทั่วโลก ทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา ทุกเผ่าพันธุ์ มาร่วมกันจุดประทีป สวดมนต์ นั่งสมาธิ กลั่นโลกนี้ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เนื่องในวันคุ้มครองโลก ร่วมเจริญพระพุทธมนต์จากคณะสงฆ์ทั่วโลก เพื่อเป็นสิริมงคลและปัดเป่าภัยโควิด สิบเก้า ร่วมกันอธิษฐานจิต แผ่เมตตา ส่งกระแสแห่งความดี ความบริสุทธิ์ไปยังเพื่อนมนุษย์ทั่วโลก ให้ทุกคนทั่วโลกสงบ ร่มเย็นเป็นสุข ในวันคุ้มครองโลก วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเก้า นาฬิกา ศูนย์กลางถ่ายทอดพิธีกรรม ณ พระมหาธรรมกายเจดีย์ วัดพระธรรมกาย เข้าร่วมกิจกรรมทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม มาร่วมกันกลั่นแก้วิกฤต ทำจิตให้บริสุทธิ์ จุดความสว่างไสวแห่งดวงประทีป ให้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แผ่ขยายคุ้มครองโลก Cleanse the mind, cleanse the world with meditation on Earth Day.